ในที่สุดตัวการใหญ่สแกมเมอร์ข้ามชาตินายแสจิ้นเจียง หรือที่รู้จักกันว่าเจ้าพ่อชเวโกโกก็ถูกส่งตัวกลับไปยังจีน หลังจากถูกจับกุมในไทยเมื่อ 3 ปีก่อน จึงเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเส้นทางสีเทาของเขาได้สิ้นสุดลงไปแล้ว แต่อาณาจักรสแกมเมอร์ของเขายังคงอยู่ และไม่รู้ว่าจะถูกทลายลงเมื่อไหร่ ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานทำหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาคนสำคัญมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ การส่งตัวกลับในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนนี้เป็นไปตามคำสั่งศาลอาญาหลังจากที่ตำรวจไทยได้จับกุมนายแสจิ้นเจียง หรือเสือจื้อเจียง เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2565 ตามหมายจับตำรวจสากลที่ทางการจีนร้องขอเอาไว้ หลังจากนั้นศาลอาญาได้พิพากษาให้ส่งตัวเขากลับในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน แต่เขาได้ใช้สิทธิอุทธรณ์คัดค้าน ยกเหตุที่เขาเป็นบุคคลต่างด้าว และความคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จนต้องยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งปรากฏว่าศาลมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ จบประเด็นนี้ไปทำให้เมื่อ2 วันก่อนศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนนำมาซึ่งการส่งตัวกลับในวันนี้ โดยที่มีเจ้าหน้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตจีนเป็นผู้รับมอบสำหรับข้อกล่าวหาที่เขาเผชิญนั้นทางการจีนระบุว่า นายแสจัดตั้งและบริหารเว็บไซต์การพนันออนไลน์ข้ามชาติ
缅甸亚太水沟谷经济特区
ฟอกเงินและร่วมกันจัดตั้งขบวนการอาชญากรรม
总规划面积18 万亩，第一期占地面积为1300 亩，
โดยใช้เมียนมาเป็นฐานตั้งบริษัทบังหน้าทำธุรกิจพนันออนไลน์ข้ามชาติ
目前
มีเงินหมุนเวียนเกือบ 3,000 ล้านหยวน
已投入约5亿美元，预计。
เมื่อต้องเข้าสู่เงื้อมือกฎหมายของจีนบ้านเกิด จึงถือว่าเป็นการสิ้นสุดการโลดแล่นในฐานะต้นแบบบุกเบิกอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติของเขา
区。该项目得到缅甸政府、
เมื่อครั้งอยู่ในจุดสูงสุด
克伦邦政府
ฉากหน้าของนายแสจินเจียงก่อนถูกจับกุมในไทย
和索吉都将军的高度重视。
เขาเป็นประธานย่าไทยอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งกรุ๊ป
经克伦邦省政府常务委员会
อาณาจักรธุรกิจที่มีแผนการใหญ่
批准的缅甸亚太控股集团
ครอบคลุมทั้งภูมิภาค มูลค่ากว่า 500,000 ล้านบาท
水沟谷经济开发特区中国侨商联合会高度关注缅甸亚太水沟谷经济特区的建设，
จากพื้นเพในมณฑลหูหนานเขาต้องออกจากโรงเรียนหาเลี้ยงครอบครัว อาศัยทักษะการเรียนรู้และการสื่อสาร
并将全力支持该项目的进程。
ศึกษาด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ออกนอกประเทศเริ่มเส้นทางสีเทาที่ฟิลิปปินส์
由华夏爱国华侨华人总商会主席、
เมื่อตกเป็นเป้าปราบปรามก็ย้ายฐานไปกัมพูชา
中国侨商联合会副会长、柬埔寨著名企业家唐文凯先生为。
และได้รับสัญชาติกัมพูชาเมื่อปี 2557
目前呢，缅甸亚太水沟经济特区呢正式进入大规模的基础建设的阶段，
เมื่อถูกกฎหมายไล่ล่าอีก นายแสก็ขยับอีกครั้ง ขยายเครือข่ายไปยังเมียนมาจัดทำโครงการใหญ่บังหน้า
能源、交通、
ด้วยการโยงเข้ากับนโยบายสายแถบและเส้นทางของรัฐบาลจีน
水电等基础建设呢正在大规模的进行中。
พร้อมๆไปกับจับมือกับพันเอกซอชิตตูผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง
基础建设完成以后，特区内的房地产业
ที่เป็นผู้คุ้มครองและหุ้นส่วน
上。
中缅两国是一衣带山水相连的友好邻国，
จนอาณาจักรสีเทาชเวโกโกเติบใหญ่แฝงซ่อนความโหดร้าย ใช้แรงงานทาสค้ามนุษย์เพื่อการหลอกลวงออนไลน์
位于克伦邦梅河之畔，
มีผู้ประเมินความมั่งคั่งของนายแสไว้
与泰国梅佛一河之隔，毗邻泰国最大的陆路口岸。素季表示，“一带一路”倡议将给本地区
เทียบได้ว่าอาจสูงที่สุดในภูมิภาค นายแสเคยกล่าวไว้ว่าหากถูกส่งกลับไปจีนเขาเสี่ยงจบชีวิต
和世界带来和平、和解、
ไม่ใช่เพราะคดีความแต่เขาอ้างว่า
繁荣。缅方高度重视，并致力于深化两国关系。
เขาคืออดีตสายลับจีน กุมความลับมากมายที่หมดประโยชน์แล้วกลายเป็นศัตรูของรัฐตกเป็นเป้าหมายทางการเมือง โดยนำภาพของบุคคลในเสื้อสีน้ำเงินมาเป็นหลักฐานว่าเป็นผู้ชักนำให้เป็นสายลับ เมื่อถูกส่งกลับไปจีนแล้ว ชะตากรรมของเขาจะลงเอยอย่างที่เกรงกลัวหรือไม่ เวลานี้นายแสก็คือหนึ่งในชาวจีนในต่างแดนที่ทางการจีนไล่ล่าเพื่อปราบปรามเครือข่ายอาชญากรและตระกูลมาเฟีย ตามที่สำนักข่าว CCTV ของทางการจีนเพิ่งเผยแพร่สารคดีเมื่อไม่กี่วันก่อนฉายภาพสู่สาธารณะอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เล่าถึงกระบวนการผู้ร้ายจากเมืองเล่ากายสมาชิกตระกูลใหญ่ที่เคยกุมชะตาชีวิตทั้งเมืองเช่นสมาชิกตระกูลเว่ยคนนี้ที่ทรงอิทธิพล ร่วมกับหลายตระกูลที่แปลงเมืองเล่ากายในเขตปกครองพิเศษโกก้างรัฐฉานของเมียนมาให้กลายเป็นเมืองคนบาปและแหล่งอาชญากรรมออนไลน์ขนาดใหญ่ จนเมื่อราว2 ปีก่อนเมืองคนบาปนี้ก็ล่มสลายสมาชิกตระกูลมาเฟียถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่จีนศาลได้พิพากษา2 รอบแล้วให้ประหารชีวิตสมาชิกตระกูลหมิง 11 คนและตระกูลไป 5 คน
秉承与朋友分享资源、
ท่าทีความแข็งขันของจีนชัดเจนมากในการสื่อสารเตือน
创造价值的理念，热诚邀约世界各地华侨
เข้าลักษณะเชือดไก่ให้ลิงดู ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อก่ออาชญากรรมต่อชาวจีน
及国际友好人士纳宾朋强强联合。
ก็ต้องชดใช้ การปราบปรามกวาดล้างเครือข่ายหลอกลวงเหล่านี้จะหวังผลต่อไปได้ขนาดไหนไทยเราจะได้ประโยชน์และสานต่ออย่างไรยังคงต้องจับตา เพราะในเวลานี้เส้นทางของนายแสตัวการใหญ่ที่ก่อการแบบข้ามน้ำข้ามทะเลได้จบลงไปแล้ว
建造一个智慧家园，一座永续发展的
แต่เครือข่ายแหล่งสแกมเมอร์ของเขาที่ติดชายแดนไทยยังคงเติบโตไม่หยุด
生命共享荣光。